ประจำเดือนออกมาเป็นลิ่มผิดปกติหรือเปล่านะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ หากว่าใครมีลิ่มเลือดออกมาพร้อมกับประจำเดือนนะคะโบต้องบอกว่ามีทั้งปกติแล้วก็ไม่ปกติเนาะ เอาปกติก่อนนะคะ ปกติแล้วนะคะ ร่างกายเราเนี่ยจะมีสารตัวหนึ่งเนาะหลั่งมาเพื่อทำให้เลือดแข็งตัวนะคะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยก็ต้องการป้องกันการสูญเสียเลือดมากเกินไปนะคะ ดังนั้นพอเลือดที่มันเกาะตัวกันนะคะ เป็นลิ่มเนี่ยก็อาจจะขับออกมากับประจำเดือนได้ อันนี้ก็คือปกตินะแต่สิ่งที่ผิดปกติก็คือถ้าเลือดออกมาเนี่ยมากกว่าปกตินะคะ มีประจำเดือนมากกว่าปกติที่เคยมาเนาะ หรือว่าก้อนเลือดเนี่ยใหญ่มากกว่า2เซนติเมตรนะคะ หรือว่ามีอาการปวดหน่วงปวดท้องน้อยเนี่ยมากกว่าปกตินะคะ หรือว่ามีเลือดออกที่ไม่ใช่รอบเดือนคือเลยรอบเดือนมาแล้วนะคะ หรือว่าเดือนนี้มีรอบเดือนถึง2รอบอย่างเงี้ยค่ะ มาในช่วงที่ไม่ใช่รอบเดือน อันนี้ก็อาจจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งความผิดปกติเนี้ยก็อาจจะเป็นความผิดปกติเกี่ยวกับมดลูกนะ แล้วก็โบค่ะ เคยมีเลือดประจำเดือนออกเป็นก้อนแบบนี้เหมือนกัน